สวัสดีครับผม อยู่กับผมเต้เวอร์คิลเลอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการตั้งค่า NOTEBOOK ยังไงให้เล่นเกมได้ลื่นนะครับ โดยเราจะไปตั้งค่าตรงที่แบตเตอรี่ของ NOTEBOOK นั่นเองนะครับ การที่เราตั้งค่าแบตเตอรี่ของ NOTEBOOK นะครับ มันสามารถช่วยให้คอมลื่นขึ้น แล้วก็เล่นเกมได้ลื่นขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำพร้อม ๆ กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราคลิกขวาตรงแบตเตอรี่ของเรานะครับ แล้วเลือกหัวข้อ power option ฮะ พอกดเข้าไปแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้ NOTEBOOK ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีหัวข้อขึ้นมาหลาย ๆ หัวข้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีครับ ให้เราเลือก create นะครับ แล้วเราก็เลือก high performance ครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรนะฮะ ผมก็จะตั้งชื่อว่า high performance ไปเลย พอเราตั้งชื่อเสร็จเราก็กด next ครับ แล้วกด create นะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นมา สอง หัวข้อนะครับ balance กับ high performance ที่เราตั้งมาเมื่อกี้นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ การตั้งค่า balance นะครับของ NOTEBOOK ตอนแรกนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรหนักๆ หรือเราแค่เล่นเว็บเล่นอะไรอย่างนี้ ก็เลือกหัวข้อนี้ไปนะครับ มันจะช่วยเราประหยัดแบตนะครับผม ส่วน High Performance ก็คือจะทำให้ NOTEBOOK เรารับไฟมาแบบเต็มๆ จะได้มีประสิทธิภาพในการเล่นเกมได้เยอะขึ้นนะครับผม เหมือนเราจ่ายไฟให้ NOTEBOOK เพียงพอนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมาบอกวิธีการ Advanced ปรับตั้งค่าใน High Performance อีกทีนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ